ตอนซ้อมตอนแข่งจริงเหมือนกันไหม
คนละอารมณ์กันครับก็คือความตื่นเต้นหรือว่าอะไรนี่มันออกมาไม่เหมือนกันครับก็พอแข่งจริงก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม
ทำได้อย่างที่คิดไหมล่ะครับก็ทำได้ครับ เราก็ทำสุดกำลังของเราแล้วครับจากที่กรรมการคอมเมนต์นะครับในส่วนของผมผมก็จะได้ในการควบคุมอารมณ์ว่าต้องควบคุมให้อยู่ให้ได้ดีกว่านี้เพราะในการที่ผมปล่อยอารมณ์เยอะไปก็จะทำให้เนื้อหาดูเขาไม่สนใจกันครับ
ส่วนของผมเป็นเรื่องของน้ำหนักเนื้อหาสาระซึ่งมันอาจจะคุยไปบ้างเล็กน้อยครับ
ครับของผมส่วนมากจะเป็นวิธีการพูดครับก็คือน่าจะพูดให้เหมือนกับว่ามีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นพูดให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ปีหน้าเราก็ไม่มีโอกาสแล้วครับเพราะเราอยู่ม.6 กันทุกคนครับแต่ว่าเราจะส่งน้องๆมาอีกนะครับเพราะว่ามันคือความฝันของพวกเราเราก็จะให้น้องๆล่าฝันให้ครับ